เซ็นครับของคุณอุไรวันนะครับ กดแชร์และพิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามาครับ ต่อด้วยแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปนะครับของคุณลักษาจันทร์รอเรือเขียนตัวใหญ่ๆเป็นแอ่งเงินแอ่งทรัพย์แบบนี้เลยนะครับ นี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นของคุณลักษาจันทร์ครับ กดแชร์และพิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามาอย่ารอช้า เห็นไหมลายเซ็นที่ดีไม่มีเส้นตัดลายเซ็นที่ดี ไม่เป็นวงกลมวงรีการเขียนลายเซ็นแบบนี้เรียกว่าแอ่งเงินแอ่งทรัพย์ อยากให้ชื่อของคุณอยากให้ลายเซ็นของคุณมีลักษณะที่เป็นแอ่งเงินแอ่งทรัพย์แบบนี้ไหมครับ เห็นไหมลักษณะของการเขียนเปิดรับทรัพย์ ลักษณะแบบนี้ครูบิ๊กจะเรียกว่าธงชัยธงชัยจะช่วยเสริมเกี่ยวกับความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตด้วยนะครับ ลักษณะลายเซ็นมีตะขอเกี่ยวเงิน แล้วลักษณะลายเซ็นแบบนี้มีความหมายแฝงของคำว่ารวยอยู่เห็นไหมรอเรือวอแหวนถุงเงิน นั่นหมายถึงคำว่ารวยที่แฝงอยู่ในลายเซ็นนะครับแอ่งเงินแอ่งทรัพย์เห็นไหมตวัดเส้นลักษณะแบบนี้ช่วยเสริมเกี่ยวกับการเลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และช่วยเสริมเกี่ยวกับโชคลาภท่านผู้ชม ไรวันครับ นี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นครับ ของคุณอุไรวันนะครับ กดแชร์
You say it's hard.